สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับเกี่ยวกับมุมมองวรรณการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ความไม่ประมาทนะครับก็คือการใช้สติ ที่ประกอบด้วยปัญญานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ คำสอนในพระพุทธเจ้านะครับสอนเรื่องของความไม่ประมาทนะบางท่านก็ตีความว่าความไม่ประมาทก็คือความมีสติ นะความที่รู้อยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะครับก็ถูกต้องนะครับ แต่ผมจะมาพูดให้สมบูรณ์นะครับก็แปลว่าเมื่อมีสติก็มีปัญญานะเพราะสติปัญญานะครับประกอบกันนะก็เรียกว่าจะสมบูรณ์ในอริยมรรคมีองค์8ประการนะครับ สติแปลว่าปัจจุบันแปลว่าเราทำอะไรเนี่ยรู้อยู่ที่ปัจจุบันนะตาเห็นก็รู้หูได้ยินเสียงก็รู้จมูกได้ กลิ่นก็รู้นะครับก็คือรู้ในปัจจุบันนะสติแปลว่าปัจจุบันธรรมหรือธรรมที่เป็นปัจจุบันนั่นเอง เมื่อเรารู้ นะครับในปัจจุบันแล้วนะครับเราต้องอบรมไอ้ตัวรู้นั้นน่ะก็คือจิตนั้นน่ะด้วยปัญญา เมื่อรู้แล้วเห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะเมื่อมันรู้แล้วนะมันประกอบกันขึ้นแล้วเห็นมันดับไป ก็รู้ว่ามันไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนเป็นธรรมดานะทั้งรูปธรรมนามธรรม มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาลอยๆนะมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปทั้งสิ้นนะมันด้วยความไม่ประมาทเช่นนี้นั่นเอง ว่าสิ่งใดเกิดได้สิ่งนั้นก็ดับได้นะสิ่งใดเกิดขึ้นมานะก็ดับลงไปมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆมันเป็นการประชุมร่วมของเหตุปัจจัยทั้งรูปธรรมนามธรรมนะครับทำให้มันเกิดขึ้นมานั่นเองนะเมื่อมันไม่มีเหตุปัจจัยนะครับมันก็ดับไปนะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเข้าใจเหตุปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะมันก็มีความแตกต่างเพราะปัญญาจะอบรมจิต ว่าเหตุดีไปสู่ผลดีและเหตุไม่ดีไปสู่ผลไม่ดี นะครับมันความประมาทเนี่ยก็คือไปเผลอ ไม่มีปัญญานะที่คุ้มครองจิตไปทำเหตุที่ไม่ดีนั่นเอง นะครับแล้วก็ นะครับถ้าเราทำเหตุที่ดีนะก็คือมีสติมีปัญญานะครับคุ้มครองจิตและไปสั่งสมนะเหตุที่ดี ซึ่งเหตุที่ไม่ดีเนี่ยในพุทธศาสนาก็เรียกว่าอกุศลบาปอกุศลนะใช้คู่กัน นะส่วนเหตุดีในพุทธศาสนาเรียกว่าบุญกุศลนั่นเองนะครับมันด้วยเหตุนี้นะครับนี่คือความสำคัญนะครับว่าความไม่ประมาทเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเข้าใจว่ามีสติมีสติผมเห็นมีหลายคนพูดว่ามีสติมีสตินะครับแต่ไม่ทราบปัญญาทำงานหรือเปล่าสติคือรู้ปัจจุบันเนี่ยนะครับแล้วบางทีเนี่ยรู้แต่ก็ยังไปรื่นเริงบันเทิงใช่ไหมมันรู้แบบนั้นเนี่ยไม่ใช่รู้แบบมีสติถ้ารู้แบบมีสติเนี่ยนะเมื่อรู้แล้วนะว่ามันเกิดได้ดับได้เพราะฉะนั้นปัญญาก็สอนถึงความไม่ประมาทความไม่ประมาทก็แปลว่าอะไร เกิดได้ดับได้เนี่ยเราต้องทำเหตุปัจจัยนะที่เป็นบวกเหตุปัจจัยที่เป็นบุญกุศล นะครับแล้วก็ละเหตุปัจจัยที่เป็นบาปอกุศลเหตุปัจจัยที่ไม่ดีนั่นเอง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะครับมันไม่ได้เกิดลอยๆนั่นเองนะมันเป็นไปตามกฎแห่งกรรมนะแล้วก็กฎไตรลักษณ์เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าบุญบาปเนี่ยมันสั่งสมได้มันสั่งสมในจิตนะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญเนี่ยก็อยู่ตรงที่ว่านะเราจะต้องเข้าใจคำสอนพุทธศาสนาเนี่ยอย่างถูกต้องแท้จริงนั่นก็คือปัญญาเนี่ยก็คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐินะครับเป็นองค์ประกอบในปัญญานะครับแล้วก็สัมมาสังกัปปะนะความคิดความดำริต่างๆนะโทษภัยต่างๆเนี่ยก็เรียกว่า เป็นส่วนองค์ประกอบในปัญญานะเพราะฉะนั้นในอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ยสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะจึงเป็นองค์ประกอบของปัญญา ที่เขาเรียกว่าคิดดีนะครับแล้วก็เห็นชอบหรือเห็นที่ถูกต้องนั่นเองเป็นสัมมาทิฏฐิ รู้บาปบุญคุณโทษนะครับรู้ว่าบาปบุญเนี่ยมันสั่งสมได้นะรู้ว่าเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญนะมันเกิดมีมาจากเหตุ นะเหตุดีสู่ผลดีเหตุไม่ดีสู่ผลไม่ดี นะทำบาปจะไปรับบุญมันก็ไม่ได้นะทำบุญจะไปรับบาปก็ไม่ได้นะเหตุตรงกับผลเสมอนะเป็นไปตามกฎธรรมชาตินะกฎ การกระทำนั่นเองนะครับ มันสิ่งเหล่านี้แหละครับมนุษย์เนี่ยนะจะต้อง ฝึกอบรมจิตใจตัวเอง คือจิตมันเป็นตัวรู้เป็นผู้รู้นะครับแต่ว่ามันยังไม่ฉลาดนะเนื่องจากว่ามันรู้เนี่ยบางทีมันก็ไม่รู้ในปัจจุบันนะบางทีมันรู้แบบรู้ไปในอดีตรู้ไปในอนาคตมันฟุ้งซ่านมันคิดฟุ้งซ่านนั่นเองทำไงถึงให้รู้ที่ปัจจุบันนั่นก็คือการรู้ในแต่ละวันนะบางทีก็ต้องฝึกให้มันเป็นทางการอย่างเดินจงกรมสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอย่างเงี้ยนี่คือการรู้อย่างทางการแต่ในระหว่างวันเนี่ยเราก็ต้องรู้อยู่เสมอๆเช่นขับรถตากระทบ รูปหูกระทบเสียงเงี้ย นะครับหรือว่าลมพัดมากระทบกายเรารู้แล้วเห็นมันเกิดแล้วก็ดับก็ว่าปัญญามันทำงานปัญญามันรู้ว่าอะไรเกิดสิ่งนั้นก็ดับแล้วมันไม่ได้เกิดลอยๆมันเกิดจากการมาประกอบร่วมของเหตุปัจจัย นะทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีตัวตนที่แท้จริงของมันมันก็ว่าเป็นอนัตตานั่นเองนะครับ เมื่อเรารู้เข้าใจแบบนี้นะเราก็เอาความรู้เหล่านี้แหละนะครับมาใช้ในชีวิตทางโลก ความไม่ประมาทในการหาทรัพย์ความไม่ประมาทในการเก็บรักษาทรัพย์นะความไม่ประมาท นะครับในเรื่องของการคบมิตรนะครับความไม่ประมาทในการใช้ชีวิตให้เหมาะสมเนี่ยเขาเรียกว่าใช้สติปัญญาเข้าไปนะเพราะฉะนั้นความไม่ประมาทเนี่ยจึงแปลว่าสติปัญญานั่นแหละนะครับในการดำรงชีวิต แต่ผู้คนส่วนใหญ่นะครับในโลกเนี่ยซึ่งเรียกว่าปุถุชนก็คือเป็นผู้ที่เผลอบ่อย คือสติขาดบ่อยนะครับเพราะว่ากิเลสตัณหา นะครับความโลภโกรธหลงเนี่ยโดยเฉพาะความหลงมันเป็นพื้นฐานนะที่ทำให้คนชอบหลงคิด นะหลงไปในความคิดอ่ะหลงไปในอดีตหลงไปในอนาคตมันก็จะฟุ้งซ่านนะจิตมันฟุ้งซ่านมันก็ไม่อยู่ในปัจจุบัน เมื่อไม่อยู่ในปัจจุบันมันจะอบรมจิตให้มันเห็นได้ไงว่าสิ่งทั้งหลายมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของมันนะจะไปอบรมจิตได้ไงให้มันรู้ว่านะครับทุกอย่างมันเกิดมีมาแต่เหตุเหตุดีสู่ผลดีเหตุไม่ดีสู่ผลไม่ดีเนี่ยมันก็อบรมมันไม่ได้ เมื่ออบรมมันไม่ได้เนี่ยจิตก็วิ่งวุ่นทั้งวันนะครับมันก็เหมือนกับเสียเวลาไปในแต่ละวันนะครับในการไปทำนู่นนี่นั่นแล้วก็หมดไปทำนู่นนี่หมดบางทีก็เสียเวลาไปทั้งชีวิตเลยนะตายแล้วก็ไปเกิดใหม่วนเวียนอย่างเงี้ยนะครับนี่คือความประมาทในปุถุชนนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่านะผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมนะแล้วเป็นอริยชนขั้นต้นแล้วไม่มีความประมาทนะครับก็มีอยู่นะ ต้องบอกว่าผู้ที่สิ้นความประมาทเนี่ยก็อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นต้นพระอรหันตสาวกเนี่ยเป็นต้นแปลว่าผู้ที่สิ้นกิเลสนะสิ้นความประมาทมีสติสัมปชัญญะมีปัญญาบริบูรณ์แล้วนะครับเป็นผู้สิ้นการเกิดแล้วเนี่ยแปลว่าผู้สิ้นความประมาทแล้วแม้แต่พระอริยบุคคลขั้นต้นนะอย่างพระโสดาบันหรือพระสกิทาคามีพระอนาคามีเนี่ยก็แปลว่ายังมีความประมาทหลงเหลืออยู่ อย่างพระโสดาบันเนี่ยถึงแม้จะเกิดนะวนเวียนอยู่ในสุคติภูมินะเพราะว่าจิตเนี่ยนะครับได้รับอริยผลแล้วนะด้วยศีลที่บริสุทธิ์แล้วนะครับเกิดเพียงมนุษย์และเทวดานะแต่ก็เป็นไปได้ที่จะเกิดแล้วก็ยังพบความทุกข์อยู่ยังพบความระหกระเหินอยู่ทั้งใน โลกมนุษย์แล้วก็สวรรค์นะครับนะพระสกิทาคามีก็เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าความประมาทก็ลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเห็นภัยเห็นโทษในสังสารวัฏนะครับจนถึงระดับพระอรหันต์เนี่ยนะสิ้นกิเลสอาสวะหมดเพราะว่าสิ้นความประมาทละไม่เกิดละนะไม่ปรารถนาการเกิดนะสิ้นหมดละก็แปลว่าผู้ที่บริบูรณ์แล้วนั่นเองนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อให้ได้เห็นข้อคิดถึงความสำคัญของการพัฒนาจิตซึ่งเป็นแก่นสารสาระที่เราจะสามารถอยู่ทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างปลอดภัยนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสวัสดีตามนะครับก็ขอให้ธรรมะเจริญในทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับธรรมะสวัสดีครับ